สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านมาชมอ่างเก็บน้ำบ้านสีกันนะคะ ความสำคัญของอ่างเก็บน้ำบ้านสีนี่นะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ วันนี้จะพาท่านมาชมนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปุยค่ะ ค่ะ พี่ปุยนี่เป็นคนดูแลอ่างเก็บน้ำบ้านสีนี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาชมหน่อยค่ะ อ่างเก็บน้ำนี้มีประมาณตั้งแต่พศเท่าไหร่คะพี่ปุ๋ยคะ
เริ่มสร้างพศ 13
ค่ะ พศ 2513เหรอคะ
ครับ แล้วเสร็จเฉพาะตัวอ่างพศ 16
แต่ก่อนนี้เป็นอะไรคะตรงนี้นะคะ
แต่ก่อนนี้ตามที่ผมมาได้ยินครับมันจะเป็นหนองน้ำ
หนองน้ำสีเหรอคะ
หนองน้ำเขาเรียกหนองน้ำอะไรไม่รู้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมมาก็เขาสร้างอ่างเสร็จแล้ว
อันนี้ประมาณกี่ไร่คะของตรงนี้นะคะ
พื้นที่อ่าง
ค่ะ
ทั้งหมด 2,300 ไร่
2,300 ไร่ ตรงนี้เราอยู่ที่อำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษนะคะ จะพาท่านมาชมอ่างเก็บน้ำบ้านสีกันนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 2,300 ไร่เนาะพี่ปุ๋ยเนาะ นี่เขาเรียกอะไรข้างหน้านี้
ตรงนี้เขาเรียกว่า ฝายน้ำล้น
ฝายน้ำล้น
น้ำล้น
ทำไว้เพื่ออะไรคะ
ทำไว้เพื่อน้ำขึ้นมาเยอะๆแล้วมันก็จะระบายออก
ระบายออกใช่ไหมปีนี้น้ำ
เป็น ทางระบาย
โอเคไหมคะ
ปีนี้น้ำ100%
อ๋อน้ำ100%นี่อ่างเก็บน้ำบ้านสิความจุของน้ำนี่เก็บได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ความจุอ่างเก็บความจุของอ่างได้3,600,000 ลูกบาศก์เมตร
ได้เยอะเนาะ
3.6 ล้านครับ
ปีที่แล้วนี่คือแล้งเนาะใช่ไหมคะ
ปีที่แล้วนี่แล้งครับ
ปีที่แล้วแล้งมาก
ครับ
ก็จะล้อมรอบด้วยภูเขาเนาะ
ครับ
เป็นเขาพนมดงรักใช่ไหมข้างหน้าโน้นนะคะ ค่ะพนมดงรัก ทั้งหมด 2,300 ไร่ซึ่ง กว้างมากเลยเนาะ
ครับ
แล้วน้ำเพียงพอกับการเกษตรไหมคะพี่ปุ๋ยว่า
เพียงพอถ้าน้ำเต็มอ่างแบบนี้เพียงพอครับ
อ๋อเพียงพอใช่ไหม
ครับ
คือที่ หนองสีแห่งนี้สามารถส่งน้ำได้กี่หมู่บ้านนะที่พี่ปุ๋ยทำอยู่เนี่ยค่ะ
ส่งน้ำได้ก็ประมาณ 5 หมู่บ้าน
5 หมู่บ้าน ค่ะ เป็นน้ำอะไรบ้างคะที่ใช้อยู่น้ำทางการเกษตรไหม
น้ำการเกษตรน้ำอุปโภคบริโภค
ค่ะ
และก็น้ำประปาเทศบาล
อ๋อน้ำประปาเทศบาลของตำบลศรีไหม
ของเทศบาลครับ
อ๋อเทศบาล แล้วตอนนี้คือเปิดน้ำหรือยังคะ
ยังครับตอนนี้เก็บน้ำอยู่เพราะว่าเกษตรกรยังไม่ต้องการ
แล้ว ทำนารอบสองเนี่ยนาปังนี่ปล่อยไหมที่หนองสีแห่งนี้
ครับนาทำนาปังนี่ก็ต้องปล่อยให้เกษตรกรก็จะปล่อยน้ำอยู่ประมาณ วันที่ 15 มกราคม
15 มกรา
ครับ
ประมาณกี่เดือนที่ปล่อย
ปล่อยประมาณ ประมาณ3 เดือน
อ๋อ3 เดือน
3 เดือน 4 เดือนประมาณนี้
ค่ะ
แต่ไม่4 เดือนเต็มหรอกครับ
ค่ะ
ประมาณ3 เริ่มปล่อยประมาณมกรา
ค่ะ เห็นไหมคะ ความสำคัญของน้ำก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ สามารถที่จะทำน้ำประปา แล้วก็ปล่อยทางด้านการเกษตร ไว้อุปโภคบริโภค แล้วก็ที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ครับแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับ
ออกกำลังกายส่วนมากตอนไหนคะที่เขามาออก
ตอนเช้ากับตอนเย็น
อ๋อเช้ากับเย็นใช่ไหมคะ แล้วคนที่มาเที่ยวส่วนมากเที่ยวอะไรคะ
เช้า
ที่มาเที่ยวที่หนองสิอย่างเนี้ย
คนที่มา ที่หนองสีก็ส่วนมากเขาจะมายึดหลักตรงที่ฝายน้ำล้นนี่แหละครับ
อ๋อฝายน้ำล้นตรงนี้นะคะ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
ฝายน้ำล้นนะคะ นี่ก็เป็นทางที่จราจรเนาะ
ครับ
ทางนี้ยาวประมาณกี่กิโลคะที่
ตัวทำนบดินอ่างหนองสีนี้ประมาณ2
ค่ะ
กิโล 685 เมตร
อ๋อค่ะ สวยมากเลยเนาะ เอาพาชมหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำของ บ้านสินะคะอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นคลองส่งน้ำเนาะ ค่ะ
ตัวข้างหน้าก็จะเป็น คลองส่งน้ำ
ค่ะ
ที่ส่งน้ำให้เกษตรกร
ค่ะ
ใช้ประโยชน์ใน ฤดูแล้ง ฤดูฝนก็แล้วแต่ถ้า
ค่ะ
ฝนทิ้งช่วงเราก็ช่วยเกษตรกร
ค่ะ
นะครับ
แล้วส่วนมากมีคนมาตกปลาอะไรไหมคะช่วงนี้พี่ปุยคะ
ก็มีตอนเช้าก็มีแต่เช้าเช้าเขาก็มาตกเนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่
ค่ะ มีเก็บผักบุ้งไปขายใช่ไหมคะ
หลาย มีเก็บผักบุ้งไปขายมีเก็บผักกระเฉด
ค่ะ ค่ะ
หลายอย่างนะครับ
มี
พวกผัก
ดอกบัวเนาะ
ดอกบัว
ค่ะ
เวลามีบัวขึ้นมาเขาก็เก็บบัวขาย
ค่ะ
คืออ่างเก็บน้ำหนองสีนี่จะเลี้ยง ประชากรมากหรือประชาชน
ค่ะ
หลายหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ มีหมู่บ้านอะไรคะที่ทำอยู่
บาง ก็นี่แหละในละแวกของอำเภอคุนหารทั้งหมดและก็บาง
บ้านสิเนาะ
ครับบาง
บ้านโนนสูง
ทั้งหมดแหละของ
ทั้งหมดเลยเนาะ
อำเภอหมู่ในเขต ขึ้นกับอำเภอคุนหารนี่ทั้งหมดแหละผมว่า
อ๋อ ของอำเภอคุนหารทั้งหมดนะคะคือ
ครับทุกหมู่บ้านทุกหมู่บ้านที่หากิน
น้ำตรงนี้นะคะ มีเนื้อที่ประมาณ
นะครับ
2,300 ไร่นะคะ เนี่ยค่ะ ที่วันพาท่านมาชมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ กว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็ล้อมรอบด้วย เทือกเขาพนมดงรักเนาะ
ครับ
ที่สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ วิวสวยมากเลย คือเราไม่ต้องไปเที่ยวไกลเนาะ
ครับ
เที่ยวแค่เขตอำเภอคุนหารนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเนาะ ไปต่างจังหวัดนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็มาชมวิวกันเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกข้างหน้าโน้นนะคะเห็นไหมคะ
ครับครับ
เห็นไหมอากาศดีแล้วก็
ข้างบน
สมบูรณ์เนาะ
ครับ
จะมีปลานะคะ ก็จะมีคนมาตกปลาทุกวันนะคะเห็นไหมคะ
มีคนตกปลาตอนเช้าๆก็มีคนใส่มองดักตะข่ายนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
มีเรือพาย
ไม่ใช่เป็นเขตอภัยทานเนาะ เป็นที่สาธารณะเนาะ
ไม่ครับ
ค่ะ
เป็นที่สาธารณะ เพื่อให้เกษตรกรได้ทำมาหากินกัน
ค่ะแล้วพี่ปุยทำงานอยู่นี่ภูมิใจไหมคะที่ว่าได้ช่วยเกษตรกร
ภูมิใจครับภูมิใจมากที่ได้อยู่
ของ อำเภอคุนหารเนี่ยค่ะ
ครับภูมิใจมากได้ช่วยเกษตรกรอยู่กับเกษตรกรมาหลายปี
ค่ะ
นะครับจนถึงวาระเกษียณ
ค่ะ
ตอนวันที่1 ตุลา
แล้วมีขาดน้ำอะไรไหมของที่อำเภอคุนหารนะคะ
ที่
ปีที่ผ่านมามีไหม
ปีที่ผ่านมาไม่มีขาดแต่ปีที่แล้วนี่ไม่ถึงกับขาดแต่ก็ น้อยมาก
ไม่พอเนาะ
ครับก็ถือว่าก็
ประมาณปีไหนที่ไม่พอปี60ได้ไหม
ปี
หรือว่าปี59
62นี่แหละ
62ต้นปีเหรอคะ
ครับ ต้นปี ในช่วงปลูกพืชฤดูแล้งเนี่ยน้ำขาด
น้ำไม่พอ อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าน้ำไม่เต็มอ่าง
ค่ะน้ำไม่เต็มอ่างก็ไม่สามารถปล่อยได้เนาะ
ครับ ปล่อยได้แต่เราไม่เต็มที่นะครับ
อ๋อปล่อยได้ไม่เต็มที่เนาะ
เหมือนถ้าอย่างปีนี้น้ำอยู่อย่างนี้เราสามารถที่ช่วยเหลือเกษตรกรแบบไม่กังวล
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ แบบ สบายใจ ทำการเกษตร
ค่ะ แต่ปีนี้ฝนก็มาเยอะอยู่เนาะ
ปีนี้ฝนมาเยอะครับ
ค่ะ ก็คือล้
น้ำเต็มอ่าง
นอ่างเก็บน้ำเนาะ
ล้นสปินเวย์ล้นฝายนะครับ
ค่ะ ล้นฝายแล้วเนาะค่ะ นี่ก็เป็นโชคดีของที่เขตอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ใช่
ปีนี้มีน้ำมากค่ะ
ครับ
สามารถที่จะปล่อยให้เกษตรกร ได้ปลูก
ได้ปลูกพืชฤดูแล้งกัน
พืชฤดูแล้งเนาะแล้วก็ปลูกข้าวนาปัง
ครับปลูกข้าวนาปรัง ครับ
ข้าวนาปีแล้วก็ปลูกผักนะคะ
ครับ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ
ครับครับ
ตามภาษา
ตามภาษา
ต่างจังหวัดนี่แหละเนาะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู นะระบบการเปิดน้ำใช่ไหมข้างหน้าเนาะนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่ปุ้ยพาไปดู
ครับ
เปิดน้ำนี่จะเปิดช่วงไหนคะ ที่พี่ปุ้ยทำอยู่เนี่ย
ปลูก คือ ถ้าเราปลูก เปิดน้ำให้พวกเกษตรกรเขาปลูกข้าวนาปรังก็ประมาณ
ค่ะ
เดือนประมาณ15 มกรา
อ๋อ15 มกราเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะไปปิดจะไปหยุดปล่อย หยุดการส่งน้ำก็อยู่ประมาณ15 เมษา
15 เมษาเนาะอ๋อค่ะ
ครับ
ก็เปิดนานเหมือนกันเนาะ
ครับเปิดนานคือเราจะเปิดเป็นช่วงเป็นช่วงไม่ใช่เราว่าปล่อยแต่เดียวกัน
เขาขอมาไหมหรือว่าเรามียังไงคะเปิดให้เขา
เขา ขอมาครับ
อ๋อขอมาใช่ไหมคะ
ครับ เกษตรกรร้องขอมาแล้วก็ปล่อย
อ๋อค่ะ นี่คือเป็นการบริการฟรีเนาะ
ครับบริการฟรีครับไม่มีการเสียเงิน
ฟรีทุกอย่างเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น
ไม่มีครับ
ก็เป็นการบริการเขาเรียกว่าภาครัฐเนาะ
ครับ
ค่ะสู่ประชาชนค่ะ
ครับผม
นี่วันก็จะพาท่านมาชมนะคะ
ที่เปิดน้ำ
ที่เปิดน้ำของหนองสิกอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
อ่างเก็บอ่าง
ตอนนี้อยู่กับพี่ปุยนะคะพี่ปุยจะพาไปดูนะคะ
ตัวนี้ นี่ก็คือที่
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
เปิดน้ำ เขาเรียกว่าประตูเปิดน้ำ
อ๋อนี่เป็นประตูเปิดน้ำนะคะ
เวลา เราเปิดน้ำเราก็จะเอากุญแจออก
ก็คือล็อกกุญแจไว้เพื่อความปลอดภัยเนาะ
เสร็จแล้วเราก็จะหมุน ตอน ใช่
ค่ะเพราะว่ากลัวบางคนมาเปิดเองเนาะ
เวลาเรามาเปิดน้ำ ใช่ครับเพราะว่าเวลาเราจะปล่อยเราก็เอากุญแจมาไขออกแล้วเราก็หมุน
ค่ะ อ๋อหมุนไปทางไหนคะ
พอหมุน หมุนอย่างนี้
เหมือนขับรถอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ
ครับผมเสร็จแล้วปุ๊บ ตัวแกนตัวนี้มันจะขึ้นบานมันก็จะยกขึ้นมาแล้วน้ำก็จะออก
ค่ะ ตรงไหนคะเรียกแกนขึ้น
ตัวนี้คือแกน
อ๋อพอเราหมุนเสร็จ
พอเราหมุนปุ๊บมันจะเป็นเกลียวมันก็จะขึ้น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 
เป็นเกลียวขึ้นตามเกลียวเนาะ
ใช่ถูกต้อง
อ๋อค่ะ
แล้วก็บานยกบานมันก็จะดึงขึ้นมาน้ำมันก็จะออกไป
ยกบานแล้วก็ขึ้น แล้วไอ้ข้างหน้าโน้นอีกอันหนึ่งคะเป็นอะไรคะ
นะครับ ก็ครับก็สองตัวอันตัวเดียวแบบเดียวกันครับ
ต้องเปิดสองอันเลยไหมเปิดพร้อมกันเหรอคะ
ต้องเปิดทั้งสองอันเลยครับ ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อเวลาปิดเหรอคะ
ปิดก็ปิดด้วยกันพร้อมกันครับ
ปิดพร้อมกันอ๋อ
นะครับ
นี่ก็คือเป็นระบบเปิดปิดน้ำเนาะ
ระบบเปิดปิดน้ำนะครับ
ค่ะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเนาะ
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าใช้พลังคน
อ๋อ ใช้กำลังคนนะคะอ๋อ
ครับ
ก็คือจะมาเปิดปิดตอนที่ว่าเขาร้องขอมาเนาะ
ถูกต้องครับ
ค่ะก็คือเป็นการเปิดระบายน้ำ
ระบายน้ำครับ
ค่ะให้กับเกษตรกร
คือเป็นการเปิดส่งน้ำให้เกษตรกรได้ปลูกข้าวนาปรัง
ค่ะ แล้วทำประปานี่เขาจุดไหนคะที่ใช้หนองสิทำน้ำประปา
นู่นมองเห็นไหมนั่นนั่นนั่นที่เทศบาลเขาดูดน้ำนั่นนะมองเห็นเป็น
ไหนคะ
นั่นนั่นเป็น
โอ้ไกลมากเลยค่ะก็คือ
ครับไกลนี่ครับ นั่นแหละ
อาจจะมองไม่เห็นเนาะเพราะว่าเนื้อที่นี่ประมาณ 2,300 ไร่เนาะ
ครับผม
ค่ะล้อมรอบด้วยภูเขาพนมดงรักนะคะวิวสวยมากเลยค่ะก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้เนาะ
ครับ
เห็นไหม โดยที่ไม่ต้องไปต่างจังหวัดหรือว่าไปไกลๆอันตรายเนาะเสียเงินเสียทองนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็มาเที่ยวที่หนองสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะนี่ก็เป็นรอบๆหนองสินะคะก็จะมี เกษตรกรทำนาเนาะข้างหน้านี้ก็จะเป็นคลองสองน้ำเนาะ
คลองส่งน้ำครับ
ค่ะ
พอเราปล่อยน้ำพื้นน้ำมันก็จะออก
ปล่อยน้ำมาก็จะออกตรง
ตรงนี้แล้วก็ปล่อยตามคลอง
เป็นร่องระบายตรงนี้เนาะตามคลองไป
เรียกว่าคลองส่งน้ำ
คลองส่งน้ำนะคะก็จะทำจากปูนเนาะ
ครับเขาเรียกว่าคลองส่งน้ำ ครับ
เป็นมาตรฐานอันนี้ทำมากี่ปีแล้วนะพศอะไรคะคลองส่งน้ำตรงนี้ค่ะพี่ปุ๋ย
ก็รวมก็ประมาณ30 กว่าปีแล้ว
อ๋อคลองตรงนี้ประมาณ30 ปีได้แล้วอันนี้ความยาวประมาณกี่กิโลคะจากคลองส่งน้ำไปเนี่ย อันนี้ถึงไหน
4 กิโล 200 4 กิโล 200 เมตรความยาว
4 กิโลกับ 200 เมตรความยาว
ครับครับ
โอ้ยาวถึง4 กิโลนะคะ
ครับ
ก็ไปทั่วนะก็
ครับ
ใครที่ทำนาก็ดูดน้ำจากตรงฝายนี้เนาะ
เขาจะมีประตู
มีประตูเหรอคะ
พอ เราส่งน้ำออกไปปุ๊บมันจะมีประตูออกสู่แปลงนา
อ๋อก็จะมีประตูเข้าแปลงนาได้ค่ะ
ครับครับแล้วก็เกษตรกรก็
ค่ะ
เอาไปแล้วก็แบ่งปันกันส่วนกันก็คือ
อ๋อค่ะ มีประตูออกไปเนาะ จะเปิดประตูระบายไปเลยใช่ไหมคะ
ครับพอเราเปิด
เข้านาเกษตรใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องพอเราเปิดตรงนี้ปุ๊บน้ำไปตามคลอง
อ๋อ ค่ะ
พอไปตามคลองปุ๊บมันจะมีประตู มีท่อส่งน้ำเข้านาแต่ละจุดแต่ละจุดแบบนี้นะครับ
ค่ะมีท่อส่งน้ำเข้านาแต่ละจุด
ครับ ก็รวมประมาณ10 ประมาณ10 กว่าท่อ
10กว่าท่ออ๋อ
ประมาณ 11 10 11 ท่อเนี่ยประมาณนี้ครับ
ท่อหนึ่งนี่ใหญ่ประมาณแค่ไหนคะพี่ปุ๋ย
ขนาด ผ่าศูนย์กลาง30 เซน
อ๋อ ก็ใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็คือทำนาปังได้ด้วยเนาะ
ครับ
แต่ความยาวนี่ยาวมากเนาะ
ทำนาปังได้ 4 กิโล 200
ค่ะ 4 กิโลกับ200 เมตรก็สามารถที่จะส่งน้ำไปได้
ให้เกษตรกร พื้นที่รวมๆก็ประมาณ
ไกลเนาะ
เฉพาะในเขตก็ 2,000 ไร่ตีเฉพาะนาปังนะครับแต่นอกเขตอีกก็ประมาณ
อ๋อ
1,600 ไร่ประมาณนี้
นอกเขตคือยังไงคะพี่ปุ๋ย
นอกเขตก็คือส่งน้ำจากตัวนั้น
อ๋อ นอกเขตก็คือได้กี่พันไร่นะ
ตัวโน้นนะครับไปตามลำน้ำเดิม ประมาณ 1,600 1,700 ไร่
อ๋อค่ะ 1,600 1,700ไร่
ตัวนั้นก็คือ เราเวลาเราเปิดยกบานขึ้นมันจะ ลงลำน้ำเดิมคือลำห้วย
อ๋อ ตรงฝายเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ไม่เลยตัวนั้นนะครับไอที่มองเห็นนะครับนั่นนะแล้วที่เรามองเห็น
เลยฝายไปเหรอคะ ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ตัวฝายตัวนี้พอน้ำถึงระดับเก็บกักปุ๊บ มันก็จะไม่ล้นแล้ว
ค่ะ
มันก็จะอยู่เท่าของมันที่ระดับเก็บกักแต่ตอนนี้ที่มันล้นเพราะว่ามันเลยระดับเก็บกักขึ้นมามันก็ล้นออกไป
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งเนาะที่หนองสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษก็คือว่าสามารถจะปล่อยน้ำเข้าสู่ระบบได้ทั้งหมดพันกว่าไร่เนาะ
แต่ ครับ ครับ ครับพัน
ค่ะ แล้วก็
ครับ
นาปังด้วยเนาะ
ครับผม
เกือบ 2,000 ไร่ได้ไหมเนาะ
ก็คือเฉพาะนาปลังเนี่ยที่เขาปลูก
ค่ะ
ทุกปีที่ผ่านมาก็ประมาณ 2,000 ไร่ตีประมาณ 2,000 ไร่แต่ทั้งพื้นที่ทั้งหมดประมาณ
2,000 ไร่ค่ะ
2,300 ไร่
อ๋อ 2,300 ไร่
นะครับ บวกนอกเขตนอกเขตที่รับน้ำจากลำน้ำเดิมประมาณ 1,600ไร่ก็ตกประมาณ
อ๋อค่ะ
3,000 กว่าไร่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นประโยชน์ของหนองสิเนาะ
ครับ
ของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่สามารถช่วยประชาชนแล้วก็ชาวบ้าน
เป็นประโยชน์อ่างหนองสีที่ช่วยประชาชนได้
แถวนี้นะคะ เป็นประโยชน์อย่างมากเลยเพราะว่าถ้าทุกที่เนาะมีที่เก็บกักน้ำโทษนะคะ
ครับ ครับ
เหมือนหนองสิแห่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากนะคะ ที่มาให้ โอกาสวันนะคะ ได้มาแนะนำความรู้นะคะ แล้วก็มาดูว่าหนองน้ำบ้านสิเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ